สงครามชิปแบบสวนกลับเริ่มขึ้นแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้อะถ้าเกิดว่าบอกว่าสงครามชิปอะมันก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาแบนไม่ให้ขายชิปให้กับจีน ไม่ให้ขายโดยเฉพาะไฮเทคโนโลยีชิปให้กับจีนใช่ป่ะ แต่ล่าสุดค่ะประเทศจีนบอกว่าในสงครามชิปนี้ จีนยิงสวนกลับอเมริกาเลยค่ะ โดยบอกว่าอเมริกาไม่อยากขายให้ใช่ไหมได้ งั้นต่อไปนี้จีนพูดเลยว่าแบนชิปอเมริกาคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าจีนจะแบนชิปจากอเมริกาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในช่อง Sai Money Monster นะคะ เอาจริงๆ เราไม่ค่อยได้สนใจหรอกค่ะว่าใครจะเดือดร้อนอย่างไร สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือ ถ้าจีนจะแบนชิปจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งบอกเลยว่าบริษัทที่โดนหนักที่สุดคือ NVIDIA แล้วหลังจากนี้ไปค่ะ เงินที่มันอยู่ในอุตสาหกรรม semiconductor ที่แบบมันใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็คือสนใจมากๆ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ เงินจำนวนนั้นมันน่าจะไหลไปกองอยู่ทางไหนมากกว่ากัน สนับสนุนข้อมูล การตามหาว่าถ้าจีนแบนกลับสหรัฐอเมริกาแล้วไม่ซื้อชิปจาก NVIDIA เงินตรงนั้นมันน่าจะไหลไปกองอยู่ที่ไหนมากกว่ากัน ได้ที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันเนี่ยแหละค่ะ หรือที่อยากให้ทำมากที่สุดเลยก็คือ กด Subscribe ไว้ให้ Sai หน่อยสิเผื่อคราวหน้า Sai ลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไง ขอบคุณค่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พวกบริษัทไฮเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ByteDance ที่เป็นเจ้าของ TikTok นะคะ หรือว่า Alibaba ของแจ็คหม่าเนี่ยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะ โดนรัฐบาลจีนโดยหน่วยงานกำกับดูแลข้อมูลไซเบอร์ หรือที่เรียกว่าชื่อยาวก้มอ่านนะ Cyberspace Administration of China หรือว่า CAC สั่งเลยนะคะว่าแบนชิป NVIDIA ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง Alibaba แล้วก็ ByteDance อะไรอย่างงี้นะ ได้แบบ กำลังสั่งชิปจาก NVIDIA เลยแบบ Alibaba นี่คือกำลังทดลองอยู่เลยชิปรุ่นที่ชื่อว่า RTX Pro 6000D ของ NVIDIA นะคะ ซึ่งมันเป็นชิปที่ผลิตออกมาสำหรับใช้กับหุ่นยนต์โดยเฉพาะ และที่สำคัญคือสั่งกันแบบผลิตมาเพื่อจีนโดยเฉพาะด้วย แต่ใดๆก็ตามพอ CAC ประกาศสิทธิ์มาป้าบ Alibaba วางมือเลยค่ะ เลิก ไม่ต้องทดสอบแล้ว แล้วห้ามซื้อชิป NVIDIA ด้วย งานนี้เกมสงครามชิปเนี่ยพลิกเลยนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเอ้ยจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีความต้องการซื้อชิปจากสหรัฐอเมริกามากๆ โดยเฉพาะ มีความต้องการซื้อชิปจาก NVIDIA มากๆ เพราะว่าจีนก็คือกำลังอยากจะขยายตลาดอุตสาหกรรม AI ของตัวเองใช่ปะก็ต้องอยากได้ชิปที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว ซึ่งก็คือชิปจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ จนกระทั่งสมัยรัฐบาลโจไบเดนน่ะ โจไบเดนคือประกาศเลยว่าห้ามขายชิปแบบไฮเทคโนโลยีให้จีน แล้วไม่ได้สั่งห้ามแค่บริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ไม่ได้ห้ามแค่ NVIDIA ค่ะ แต่ว่า ห้ามประเทศพันธมิตรหมดเลย ไม่ได้ห้ามแค่ขายชิปนะ ห้ามขายเครื่องผลิตชิปไฮเทคโนโลยีให้จีนอีกต่างหาก ใครอยากจะดูข้อมูลที่แบบเจาะลึกตั้งแต่ตอนนั้นนะ Sai เคยมีทำไว้ในคลิป สงครามชิป 101 แล้วก็ในคลิปไม่ขายชิปให้จีนเพื่อประชาธิปไตยไปดูกันได้ แล้ววันที่มีประกาศออกมาเนี่ยว่าจีนแบนชิป NVIDIA นะ โอ้โห หุ้น NVIDIA เขาก็ตกใจค่ะ วันนั้นอ่ะ 17 กันยายน หุ้น NVIDIA ค่ะ ตกใจร่วงลงไปเลย 3.8% แต่ใดๆนะคะ หุ้น NVIDIA ที่เป็นขวัญใจของสาย AI สายชิปหลายๆคนเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า เราไม่ผิดหวังในตัวเขาค่ะ NVIDIA นะ มันไม่ใช่แบบหุ้นประเภทนุ่มๆ ฟูๆ ใครจะมาทำอะไรก็ได้ เพราะ NVIDIA สู้มือจีนค่ะ พอจีนประกาศปุ๊บใช่ไหมคะ NVIDIA ร่วงลงไป 3.8% ใช่ไหมคะ NVIDIA ตั้งตัวปุ๊บ เอามือทาบที่หน้าอกแล้วบอกว่า อุตตะหลังจากนั้นตั้งสติได้ดีดกลับขึ้นไปเลยค่ะ 7.7% ค่ะ ไปทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใครที่ซื้อ NVIDIA ทันตอนที่มันร่วงลงไป 3.8% ไม่ต้องมาบอกนะคะ บ้านนี้ซื้อไม่ทันและไม่อยากรู้ แต่ถึงแม้ว่า NVIDIA จะดีดกลับขึ้นไป ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจ อย่าเพิ่งสบายใจกันไปนะคะ เพราะว่าในฐานะนักลงทุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนกันต่อ เราต้องมาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย จีนสั่งแบนชิป NVIDIA เนี่ย เอาจริงๆ NVIDIA จะเสียโอกาสอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่ให้ฟัง และอีกคำถามหนึ่งที่เราต้องถามก็คือ เอ้า แล้วถ้าเกิดว่าจีนแบนชิปจากสหรัฐอเมริกา เงินมันจะไหลไปที่ไหนเหรอ เอาจริงๆเดาไม่ยากแล้วเนาะ แต่เราอยากจะให้ทุกคนอยู่กับเราต่อไปจนจบคลิปเนี่ยเราจะบอกว่า หูแต่คำถามที่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยแบนคลิป NVIDIA แล้วเงินจะไหลไปไหนหรอ มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ฟังกันท้ายคลิปค่ะ อะไรแบบนี้ อยู่เหอะ กลับมาที่ถ้าจีนแบนชิป NVIDIA ใช่ไหม NVIDIA จะสูญเสียอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างที่หนึ่งเลยคือ สูญเสียรายได้ที่เคยทำได้จากประเทศจีนค่ะ อันนี้ข้อมูลจาก NVIDIA Financial Statement เลยนะคะ Official ค่ะ ส่วนนี้ก็คือรายได้ที่ NVIDIA ขายชิปให้กับจีนได้ตั้งแต่ปี 2010 อ่านไล่ลงไป ก็จะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่ 800 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงพันล้านไปจนถึงหลายพันล้านจนกระทั่งถึงระดับหมื่นล้านและล่าสุดปี 2024 NVIDIA ทำรายได้จากจีนไปทั้งหมด 17,108 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Sai ก็เลยเอาทั้งหมดนะคะไปใส่ใน spreadsheet แล้วก็บวกให้ทุกคนดูนะคะว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่ะ บวกกดกดกดชอบหลายๆสีแล้วทำไมเธอไม่ลากอ่ะ อ่ะ โอเค กดบวกป๊าบออกมา รายได้ที่ NVIDIA ทำได้จากจีนทั้งหมดตั้งแต่ปี 2010 จนถึง 2024 คือ 59,413 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ พูดเลยเกือบ 60,000 ล้าน ไม่น้อยแน่นอน และนี่คือสิ่งที่ถ้าจีนแบนไม่ซื้อชิป NVIDIA แล้ว ก็คือ NVIDIA จะไม่ได้เงินตรงนี้แล้วนะ แต่ ก็มองกลับไปนะ สมมุติถ้าใครจะบอกว่า 60,000 ล้านหรอ ถ้าเทียบกับมูลค่าแบบ NVIDIA ตอนนี้เขาไป 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะ ถ้าเกิดว่าจะไม่มีรายได้ 60,000 ล้านที่เคยทำได้จากจีน เยอะไหม เยอะไหมอันนี้ทุกคนต้องตอบกันเองแล้วแหละ คงต้องให้ NVIDIA มาตอบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปถาม NVIDIA ก็คงไม่บอกเราอยู่ดี แต่ว่าไปเทียบกันเอาเองแล้วกันว่ามูลค่าบริษัท NVIDIA 4 ล้านล้าน แต่ว่าเสียแหล่งรายได้ไปแบบ60,000 ล้านเนี่ย เยอะไม่เยอะ คอมเมนต์กันมาได้ ซึ่งมันก็มีวิธีดูอีกวิธีหนึ่งนะว่ารายได้ที่ NVIDIA ได้จากจีนถือว่าเยอะหรือไม่เยอะอ่ะดูจากชาร์ตนี้ก็ได้ค่ะทรายไปหามา อันนี้เป็นรายได้ที่ NVIDIA ทำได้จากแต่ละประเทศนะคะ ขอเทียบเฉพาะปี 2024 นะอ่ะชาร์ตขึ้นมาเลยจ้า รายได้ของ NVIDIA นะคะ อันดับ 1 NVIDIA ทำรายได้ สีน้ำเงินนะมาจากสหรัฐอเมริกา 61,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ อันดับ 2 สีเขียวได้จากสิงคโปร์นะคะ 23,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 3 สีเหลืองได้จากไต้หวัน 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสำหรับประเทศจีนเป็นแค่อันดับ 4 เท่านั้นเองค่ะ แต่ก็ 17,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐไงคะ ก็ถามว่าอันดับ 4 เยอะไหม ตอบในใจกันเองได้เลยค่ะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่านอกจากรายได้ที่ NVIDIA ได้จากจีนมาตลอดแล้วเนี่ยนะ ถ้าจีนแบนชิป NVIDIA NVIDIA จะเสียอะไรอีก ก่อนอื่นเนี่ยอยากเล่าให้ฟังเรื่องนี้คือว่าตอนนี้นะจีนมีนโยบายกู้เงิน คือมีไปเรียบร้อยแล้วแหละ คือทำการกู้เรียบร้อยแล้วแหละ กู้แบบระดมทุนเป็นหลักพันพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลย เพื่อที่จะมาแบบ grow มาสร้างให้อุตสาหกรรม AI ของจีนแบบโตแบบก้าวกระโดดจ้า มีอะไรบ้าง ก็มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba ไป่ตู้ Tencent กำลังระดมทุนในตลาดตราสารหนี้ค่ะ เฉพาะเดือนกันยายน 2025 นี้นะคะ เดือนเดียวรวมกันเนี่ย3บริษัทคือระดมทุนไปแล้ว 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ในจำนวนนี้นะคะ Tencent คือแบบว่าแหลมออกมาเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ระดมทุนเฉยๆนะ แต่เป็นระดมทุนที่เรียกว่าติ่มซำบอนค่ะ คือระดมทุนเป็นเงินหยวนด้วย ก็เพื่อที่จะเอามาสนับสนุนการลงทุนใน AI แล้วก็การประมวลข้อมูลอะไรแบบทำ Data Center ทำ Cloud อะไรแบบนี้ แล้วที่ Alibaba ไป่ตู้แล้วก็ Tencent เขาต้องระดมทุนอะไรเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าเอาจริงๆการจะมา train AI ในรูปแบบทุกๆ อย่างใช้เงินเยอะมากแพงมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังคอมพิวเตอร์ การจ้างวิศวกรที่แบบ talent อะแบบเชี่ยวชาญเฉพาะอะค่าจ้างแพงมากนะ ค่าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแบบ Data Center อะไรเงี้ยแพงมาก ซึ่งประเทศจีนนะเขาบอกเลยว่าเขาตั้งใจที่จะสร้างความเติบโตให้อุตสาหกรรม AI แบบก้าวร้าว แปลตรงไปให้มันโตแบบ aggressive อะคือด้วยจุดประสงค์ที่จะแบบขยายธุรกิจเดิมด้วย และอีก 2 ธุรกิจที่เราจะเห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดจาก AI จีนก็คือ 1. Gaming ค่ะ และ 2. Content อุยตาย ต่อไปนี้เราจะต้อง มีคู่แข่งเป็น AI แน่ ๆ เลยนะคะ ป้ายยากันไว้ก่อนว่าถ้าใครชอบดูช่องที่เป็นมนุษย์แท้ ๆ ตัวเป็นๆ มีเลือดมีเนื้อ ดูช่อง Sai Money Monster กันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะกลับมาแล้วไหนบอกจะพูดถึงว่าNVIDIA เสียอะไรอ่ะแล้ว NVIDIA เสียอะไรอ่ะพอพูดถึงว่าทุกคนบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในจีนระดมทุน เสียโอกาสในการมีส่วนแบ่งในเงินที่จีนกำลังระดมทุนมาไงคะ จีนระดมทุนมาแบบ grow AI เป็นพันพันล้านอ่ะ และ NVIDIA จะไม่มีส่วนในนั้นเลย ซึ่ง Bloomberg รายงานนะคะว่าเงินที่จีนจะจ่ายให้แบบในการแบบสร้างอุตสาหกรรม AI เนี่ยโตแบบก้าวกระโดดนะ โตมาก ๆ จาก 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 เนี่ย จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 32,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 นี้ และจีนไม่ต้องการให้เงินตรงนี้ไหลออกไปที่สหรัฐอเมริกา และถ้าพูดให้ชัดเลยก็คือว่าไม่ต้องการให้ไหลออกไปที่ NVIDIA ค่ะ ซึ่ง Financial Times เขารายงานนะคะว่าเอาจริง ๆ บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนหลายบริษัทเนี่ยสั่งแบบชิป NVIDIA ไปแล้วโดยเฉพาะรุ่น RTX Pro 6000D ที่มันออกแบบมาเฉพาะแบบสำหรับหุ่นยนต์แล้วก็เพื่อจีนโดยเฉพาะอ่ะกำลัง testing อยู่อะไรอยู่เลิกเลยไม่ทำเลยแล้วไม่สั่งแล้วด้วยไม่ test มันแล้วด้วย เพราะว่าหลังจากที่บริษัทจีนยักษ์ใหญ่ทุกบริษัทนี้นะคะ เจอคำประกาศสิทธิ์จาก CAC หรือว่ารัฐบาลจีนออกมาเนี่ยนะคะ dialogue บริษัทเทคจีนเปลี่ยนเลยจ้า จากที่เคยคิดว่าจะต้องนำเข้าชิปจากสหรัฐอเมริกาจาก NVIDIA ให้ได้นะ เพื่อที่จะแบบพัฒนาบริษัทของตัวเองใช่ไหมกลายเป็นบอกว่า อ๋อ เราว่าชิปในจีนเทียบเท่าได้เลยกับชิปอเมริกา dialogue เปลี่ยน และถ้าใครจะเถียงนะว่าไม่จริง ยังไงยังไงเนี่ยชิปจีนยังสู้อเมริกาไม่ได้ ชิปอเมริกาตอนนี้คือ advance ที่สุดในโลก บอกเลยว่าเถียงได้แต่มันไม่ใช่ประเด็น มันไม่ใช่ประเด็นที่จะมาแข่งขันกันเรื่องคุณภาพราคาของใครดีกว่าเทคโนโลยีใคร high กว่าแล้วประเด็นมันมีอยู่แค่ว่า ก็จีนเขาสั่งมาว่าห้ามซื้อจบแล้ว และการที่สหรัฐอเมริกาสูญเสียตลาดจีนเนี่ยก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตลาดจีนมันใหญ่มากๆใช่ปะก็ต้องมารอดูกันว่าแล้ว NVIDIA จะหาแหล่งรายได้จากที่อื่นมาทดแทนตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าการที่เสียรายได้ตรงนี้ไปอ่ะมันกระทบ มากไหม ถ้างั้นมาต่อกันว่า แล้วถ้าเกิดว่าเงินจากจีนไม่ไปอเมริกาแล้วมันจะไปไหนได้เล่า <laughs> ที่บอก มันฟังดูไม่ยากแล้วอ่ะมันก็อย่างนั้นแหละ คือเรือล่มในหนองทองมันจะไปไหนได้เล่า มันก็ไป Huawei ไป SMIC SMIC สิแค่นั้นแหละ ก็เขาจะเน้นการบริโภคภายในประเทศอยู่แล้วนี่เนาะก็คือตัดอเมริกาออกส่วนเหตุผลของการที่จีนแบนชิปสหรัฐอเมริกาคืออะไรบ้างนะคะ4ข้อหลักๆเลยนะคะ ข้อ 1 เพื่อความมั่นคงของชาติ โอ้โห เหตุผลฟังดูเดจาวูมากเลยอะเหมือนช่วงที่ทำข่าวตอนรัฐบาลไบเดนอะเหตุผลนี้เลย ข้อ 2 เพื่อลดการผูกขาดไม่เอานะ monopoly ชิปสหรัฐอเมริกาจะมีอำนาจเหนือเศรษฐกิจจีนอะภาครัฐสนับสนุนให้บริษัทเทคโนโลยีในจีนนะคะ อุดหนุนชิปที่ผลิตภายในประเทศค่ะ ใครที่กำลัง test ชิปของอเมริกาอยู่ วางมือทิ้งทิ้งไปเลย ข้อ 3 คือจีนไม่ต้องการให้เงินของจีนนั้นไหลไปสู่สหรัฐอเมริกา และไปมีส่วนช่วยที่ทำให้อุตสาหกรรม AI ของอเมริกามันโตด้วยเงินจีนค่ะ และข้อ 4 ในการแบนชิปสหรัฐอเมริกานี้นะคะ เพื่อที่จะเติมแรงกายแรงใจเติม inspiration ให้กับบริษัทเทคโนโลยีในจีน เราจะต้องผลิตชิปให้มันชนะอเมริกาให้ได้ เฮ้ อย่างนี้เลย เออจิบกาแฟกันหน่อย ดัชเชสนะ ซึ่งเกมนี้พูดเลย มันมากจริงๆ พ่อสั่งปุ๊บ ลูกทำปั๊บคำสั่งมา CAC สั่งมา 17 กันยา 18 กันยายน 2025 เท่านั้นแหละค่ะ Huawei มีแบบจัด งานประกาศเลย Roadmap AI ของ Huawei ค่ะ ชื่อว่า SuperPod กับ Super Cluster นะคะ เพื่อที่จะเอามาสู้กับชิป NVIDIA โดยเฉพาะเลย ซึ่งก็จะเอามาใช้ในตลาดจีนก่อน ซึ่งไอ้ SuperPod กับ Super Cluster เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงคือไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะคะว่า Super Cluster ที่ Huawei ออกแบบมา Roadmap ของ AI เนี่ย เพื่อที่จะเอามาให้วันหนึ่งถ้าอเมริกาจะตัดขาดจากจีนแบบ 100%หรือจีนจะเป็นคนตัดขาดจากอเมริกา 100%ก่อนก็ตาม แต่ System ของ AI เนี่ยของจีนต้องไปต่อได้ และไปต่อได้แบบยั่งยืนมั่นคงสวยงามและแบบโตสวยๆด้วย เพราะว่าเจ้า Super Cluster เนี่ยนะคะ มันตัวที่จะเชื่อมต่อ AI processor แบบประมาณ 15,000 unit ให้มันคุยกันเองได้ ให้มันเหมือนกับเป็นแบบหลาย ๆ ตัวรวมกันเป็นสมองอภิมหายักษ์ใหญ่แบบนี้ อ่ะ งงละ ใครอธิบายเรื่องเทคนิคได้ดีกว่านี้เชิญที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่มันน่าจะเกิดขึ้นกับ NVIDIA ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันก็คือว่าถ้าจีนแบนชิป NVIDIA แบบตัดขาดกันแล้วแล้วก็จากนี้ไปค่ะ แหล่งรายได้ของ NVIDIA นั้นจะมาจากแค่ประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา แค่นั้นนะ ขอบคุณกาแฟจากดัชเชสนะคะ